ไป
สวัสดีค่ะ
<laughs> อ่า
ยายรุณไทสกลเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งกับเจ้าตึกสะดุ้งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งกับเจ้าตึกป่าได้ป่าเถอะเบิ่งดูหลานน้อยก็อยากเบิ่งให้เบะจับแขน
โอ้ยเอายักเอาซาเนาะ
เบิ่งผู้กับเจ้าตึกป่าได้พอ
โอ้
เออกับเจ้าตึกป่าได้พอพี่น้องเอ้ยมีแต่ถุงใหญ่ๆเบิ่งในในถุงกับเจ้าก็ได้พอ
โอ้
พอ ในถุงกับเจ้า อืม
ยามมันมาเนาะ
น้ำไหลพี่น้องเอ้ย
เอาละ
ปิงก็มีพี่น้องเอ้ย
โอ้โหเฮ้ยโหใช่กัน
เอ้ยอยากลอยน้ำอ่ะ
ไว้ลอยบ่ได้แล้วเนาะมันสิตกน้ำ
เอ้ยอยากลอย
จนได้ สิขี้ภูให้กับเจ้าอันตึกสะดุ้งนี่นี่ระเบิดนี่
เอ้ยอยาก
ลอยเลยปีนเยอะขนาดนั้นน่ะ
อยากลอยน้ำ
ปิงหลายปิงหลายปิงหลายปิง
นี่ไงต่อยันเมีย
เบิ่งยายแมวเราหมานเนาะยายแมวเนาะ
ต่อยันเมียบ่ได้
เอายอยอยอ
อ้
ผู้ทางนั้นป้าโต๊ะผู้
รู้ไปยามมันมาโม
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อผู้
ยามมันมายามมันมา
ป้า หลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ยผู้นะผู้
เนาะ
ผู้ สะดุ้งเฮ้ยผู้เด้อมีแต่ตัวใหญ่ๆผู้ผู้ ย่อบาทเดียวได้นี่ผู้
เอ้ยอยากได้ตัวนู้นอ่ะ
เออ
อยากได้ตัวเล็กๆอ่ะ
โอ้แล้วมันสิขาดตัว
คือบ่เอาตัวถุงใหญ่มา
เบ้ คุณอยากได้ตัวเล็กๆ
โอ้ยตัวเล็กๆเอามาให้แน่ยายเอ้ยยาย
อะไร
ตัวเล็กๆผู้เทิงๆผู้
มันตายแล้ว
มันอยากอันนั้นผู้มันอยากได้ตัวเล็กๆเดี๋ยวหาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวในพื้นหาเดี๋ยว
ตายแล้วลูก
โอ้ยนอนหลานก็ได้
มายายแมวเนี่ยตัวเล็ก
นี่ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
ๆนั่น
นั่นเลย เจ็บเจ็บ
อืม
พลาดจะต้อยเดี๋ยวหา
เออเดี๋ยวละ
หาดีฮะ
ค่อยเว้าเลยเดี๋ยวเอาแล้วแม่เอาแล้วแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถุงสีคาดเอาบ่ดิผู้
โอ้ ยตั้งก็ไม่เป็นตั้งอย่างเนาะ
ถุงคาดถุงก็ได้
ได้แล้วตัวหนึ่ง
โอติจะบ่เฮ้ย
อืม
โอ้ยวัตี
บ่
ป้าก็เว้าอยู่
เออ
แกเสื้อมาแกเสื้อมา เนี่ยน่าเป็นมันก็เป็นไปแล้ว
พี่น้องเออ
โอ้
น้ำเป็นทะเลเมื่อละเด้อ
คือเป็นแนวนี้เนาะบอกว่า
เดี๋ยวหาได้อีกละต้อยไปแม่สอง
โอ้ยไป
หาถุงใช่ไหมวะ
ตังนั้นแม่ตังนั้น
เออห้องเพิ่นห้องเพิ่น
โอ้ ย
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งยายตึกมียายตึก
บ่มีถุงก็ให้ผู้มีถุงนั่นแหละเขาเอาซะ
มาตามให้ค่อยๆแกเสื้อสละเลย
เอ้ยบ่ถึก
โอ้ยได้โอ้ได้ถึงยะ เว้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ใส่พกเสื้อตัวมันละต้อย
อันนั้นเนาะสะดุ้งหมานเนาะอันนั้นนะ
เป็นลูกหมานได้
สะดุ้งหมานได้นะโอ้ยเพิ่นมัก
แล้วคาดเอาอันอย่างนี้ครับใส่เข่าไว้
เพิ่นมักผู้ชายตึกบ่มักผู้หญิงตึกว่า
ถึงยายแมวกับบ่ได้ ยามเพิ่นมายาม
ยามเพิ่นมาเป็นหมู่เนาะ
มาเป็นหมู่
โอ้ไปมัดมันก็ออกคือเก้าคือละ
โอ้แต่เก้าละดำนาแล้วจากน้ำท่วมบัดนี้ปีนี้รถยังไม่ได้ได้ดำนาเลยน้ำท่วมก้อนแล้ว มัดกาลกไว้กับผู้อ้างล่างพี่น้องเอ้ย
เออของเฮาหาสามสิบมัด
อืม
เอาไว้ดำครับ
ห้าสิบผู้แล้วลกไว้ฮะก็ยังเว้าอยู่
อืม
ห้าสิบมัดผู้เดียว พอแห้งแล้ว เบิ่ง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 
ถุงในบ่รถบ่มีบ่
ยายยายเนาะโอ้บ่หมาน
อัน
เอาถุงยางมาใส่
ยัง
อืม
ได้หลายได้ไหมถุงยาง เอามาเอามา
เออไปใช้ประโยชน์อันอื่นซะ
โอ้
แล้วเอาหัวไป
เบิ่งทางนั้นหมานบ่หมานบ่ คือสิโยนแท้ทางน่ะ โอ
เฮ้ยถุงแย้งในกระเป๋าต้อย
บ่ทึกบ่ทึก
เย้นี่แยงในกระเป๋ามันนี่ ลงจากน้ำหลอนอยู่
ค่อยจะสนับสนุนเจ้าอยู่ดอกนี้เอ้ย
เด้นี่แกเอาน้ำบักโซนนี่ซะนี่ถุงใหญ่ๆนี่ นี่ฮัดเอานี่ โอ้ตุ๊
แล้วจ้าเห็นแล้ว
เอา ปลา
โอ้
มันเป็นหัวก็จะ
เออมีมดมากเอฟปืนผู้เล่มเบ้ย
เอา
เข้าบ่ได้เข้าบ่ได้
บ่ได้บ่ได้
จอดไว้ทางฮะละเข้ามาบ่ได้
เข้าบ่ได้รถเขาตันทางล่ะ
จอดจอดไว้หั่นละกะ ย่างความมา
แล้ว ตรงนู้นน้ำมันท่วม
อืม <laughs>
ก็ไปไม่ได้
เออน้ำท่วมไปบ่ได้
เออสูป้ากับบ่ได้ยายป้ากับบ่ได้เดี๋ยวมันก็ดิลงน้ำระเบิดนี่ฮะ
โอ้ยลงน้ำภาษีเป็นหลานยายลานพาลอยเล่น
เออ เออ
โอ้ใช่ผู้ผู้อม
เอา เท่านี้สกอนเด้อพี่น้องเด้อแล้วจังนั้นไหมสวัสดีค่ะ